อนิเมะเรื่องไหนที่ถูกแบนมากที่สุดในโลก ไปดูกัน โชโจซึบากิ คือผลงานของอาจารย์โซเอฮิโร่มารุโอะ นักวาดการ์ตูนชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงในกลุ่มศิลปินแนวเอโรกุโระ โดยมังงะเรื่องนี้ได้ถูกนำไปสร้างเป็นอนิเมะภาพยนตร์ โดยฝีมือของผู้กำกับ คุณฮิโรชิฮาราดะ และได้ถูกนำไปฉายในเทศกาลภาพยนตร์พร้อมทั้งเผยแพร่ในรูปแบบ ดี วี ดี และวิดีโอ ในรูปแบบของคำบรรยายภาษาอังกฤษในชื่อเรื่องแบบสากลว่ามิโดริ เนื้อเรื่องคร่าวๆของเรื่องนี้ คือเรื่องราวของหญิงสาวจิตใจงามที่เสียแม่ไปกระทันหัน และถูกชายเจ้าของคณะละครสัตว์ท่าทางใจดีคนหนึ่งรับเธอเป็นส่วนหนึ่งของคณะ แต่ความซวยก็บังเกิดขึ้น เพราะความจริงเหล่าสมาชิกในคณะละครสัตว์ที่เธอต้องใช้ชีวิตร่วมด้วยนั้น เป็นพวกโรคจิตวิปริต โหดร้าย และมีพฤติกรรมอันตรายเกินกว่าที่เธอควรจะอาศัยอยู่ด้วย โดยเรื่องนี้ก็ครบสูตรในสิ่งที่เสี่ยงจะถูกแบนนะครับ การเสียดสีสังคม ความรุนแรง ภาพโป๊เปลือยแบบสยองพิสดารชวนอ้วก จนเมื่อเรื่องนี้ถูกนำไปฉาย ทุกประเทศก็พร้อมใจพากันแบน แม้แต่ในประเทศบ้านเกิดอย่างญี่ปุ่นเอง แต่ที่น่าสนใจก็คือ ในปี สองพันสิบหก ก็ได้มีการนำเรื่องนี้กลับมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ live action อีกครั้ง ซึ่งเชื่อได้ว่านี่คงเป็นผลจากการที่กลุ่มผู้ชมที่ชื่นชอบหนังแนวสยองขวัญนั้นมีเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง